ตื่นเช้ามามื้อนี้เห็นตั้งค่าได้รับตั้งค่าโบนัสค่ะ ก็เลยฟ้าวไปเฮ็ดลาบเข้าบ้านเลยค่ะ จัดลาบหมูนะคะ ลูกชายบอกว่าอยากกินลาบหมูค่ะ กะรวนเนื้อนะคะ รวนเนื้อสุกแล้วก็ใส่พริกค่ะ ใส่หลายบ่ได้ ลูกชายกับคุณยายสิกินนำบ่ได้นะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า ตามด้วยผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะนี่เด้อ อันนี้ก็ใส่พอประมาณค่ะ เพราะว่าลูกกินนำเนาะค่ะ เหยาะปลาร้าลงไปนะคะ สูตรบ้านของครูใส่ปลาร้านำเด้อค่ะ ใส่ให้มันนัวจักหน่อยค่ะ เติมน้ำปลาค่ะ บักนาวลงไปจ้า มักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวค่ะ มักบ่เปรี้ยวก็เอาพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมค่ะ ตามด้วยผักหอมที่ซอยไว้เนาะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะทีนี้ คนเข้ากันให้ทั่วเนาะ แล้วก็ซิมเบิ่งค่ะ ขาดอิหยังก็เติมเอาค่ะ บัดทีนี้ มาเด้อจ้า กินลาบหมูนำกันค่ะ หมูหมูนะคะ จะได้หมูหมูนะคะ ลงคลิปบ่อย ลงโพสต์บ่อยก็อย่ารำคาญกันเด้อค่ะ ช่วงนี้ดีใจตื่นเต้นกับโบนัสค่ะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ